ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับนะสวัสดี หลังวันปีใหม่ไทยนะครับ หรือ วันสงกรานต์นะครับ หลายๆท่านอาจจะ ทำงานแล้วนะครับนะผมก็ ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับนะแต่ว่า ใกล้จะจบภารกิจแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาวิ่งนะครับมาวิ่งสักหน่อยนึงนะครับ มาเช็คความฟิตนะครับ เช็คความฟิตก่อนที่จะ จบภารกิจนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก็ สภาพ ร่างกาย นะครับถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไร จะ 100% นะครับแล้วก็ มี ไขมันนิดหน่อยนะครับไขมันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่า ดีนะครับนะ ตอนแรก มันบวมกว่านี้นะครับนะผมก็ได้ ทำการลีนออก เรื่อยๆนะครับนะทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับประมาณไขมันก็ประมาณ 60% ละนะเดี๋ยวก็จะลีนไปเรื่อยๆนะครับ นะ หลายท่านอาจจะทำงานนะครับอาจจะกลับ มาทำงานแล้วอุ้ยทำไมคันนี้มาไวจังวะ แต่ผม ก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่ได้หยุด ยังไม่ได้หยุดนะครับก็ ยังต่อเนื่องอยู่นะครับนะ ก็หวังว่า จะ สนุกกันนะครับนะสำหรับคนที่ได้เที่ยวนะครับก็ดีใจด้วยนะ นะผมก็ ติดภารกิจนะสอนนะครับนะติดภารกิจสอนอยู่ นะครับก็มันเรียกว่าอะไร ก็เสียดายอยู่นะที่ไม่ได้ไปนะพลาดอีกแล้วปีนี้ นะครับ นะ แต่ว่า วันไหลก็ยังเหลืออยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ ไปทันไหมนะครับ วันไหลทางชลบุรีก็มีถึงวันที่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมาประมาณวันที่20เท่าไหร่26 27เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะประมาณนั้นแหละ นะ นี่ก็เดินทางกลับนะเมื่อกี้วิ่งเสร็จแล้วนะกำลังเดินทางกลับไปที่พักนะครับ วันนี้ก็วิ่งไปวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งแบบ เบิร์นไขมันนะครับนะวิ่งไปประมาณสัก2กิโลได้อยู่นะครับนะ2กิโลได้นะวิ่งเอาเบาๆพอนะครับยืดนะ วิ่งด้วยยืดเหยียดด้วยนะครับนะเน้นเผาผลาญไขมันไม่เน้น เขาเรียกว่าอะไรไม่เน้นเก็บระยะนะครับนะ เพราะว่าผมก็ ไม่ใช่ สายวิ่งโดยตรงนะครับนะผมเป็นสายฟิตเนสซะมากกว่านะครับดูแล กล้ามเนื้อซะมากกว่านะครับ นะ นะก็ว่ากันไปนะครับ ก็เล่นทุกวันแหละ ทุกวันแล้วก็สอนบ้างนะครับ สอนเสร็จนะก็ออกกำลังกายนะครับ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ อยู่แต่กับ ภารกิจอย่างเดียวนะครับนะ นะแฟนของ ใครหลายๆท่านก็อยู่กับผมนะครับนะอาจจะมาเป็นลูกศิษย์ผมอยู่ก็ได้ นะครับ สำหรับหลักสูตรนะครับ อาจจะไปเป็นลูกศิษย์ผมอยู่ก็ได้ไม่แน่นะครับไม่แน่ไม่แน่ลองถามแฟนดูแล้วกันนะ ที่ศูนย์ฝึกปลาจีนนะครับที่ศูนย์ฝึกปลาจีน ที่ศูนย์ฝึกปลาจีนครับ
ไปไหน
เป็นครูสอนยกระดับรุ่น8ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเข้ากองการปิดไฟ
อ๋อครับครับครับทราบครับ อ๋อเป็นกฎเขาเป็นกฎเขาโอเคครับ ตามจริงผมก็ลืมไปนั่นแหละ เพราะว่า หลักที่เราจะเข้านะครับก็เหมือนเขามีกฎมีระเบียบเราก็ต้องเคารพกฎเขานะครับหนึ่งเลยก็คือ ปิดไฟนะครับปิดไฟหน้ารถแล้วก็เปิดไฟเก๋งนะเปิดไฟในเก๋งแล้วก็ลดกระจกลงนะครับ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่าเราหรือว่าเราจะมาติดต่อใครหรือว่าจะไปนู่นไปนี่ เผื่อเขาสอบถามนะครับนะมันเป็นกฎนะครับเราต้องเคารพกฎเขาเมื่อกี้ผมก็ ผิดเองนะครับนะผิดเองที่แบบว่าไม่ได้ เปิดไฟในเก๋งลดกระจกแต่ลืมปิดไฟหน้ารถนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า คุยกันได้นะครับ ตามหลักมันต้องปิดไฟหน้า ลดกระจกเปิดไฟเก๋งนะครับถึงจะถูกต้องตามระเบียบ นะครับ ก็มาพูดคุยนะครับก็มาพูดคุยไม่มีอะไรนะครับหลัง สงกรานต์ครับหรือหลังปีใหม่ไทยนั่นแหละนะครับนะวันรวมญาตินะหลายๆท่านก็อาจจะยังไหลอยู่นะครับหลายๆท่านก็อาจจะยัง เขาเรียกว่าอะไรนะยังเขาเรียกว่า บิดหมดปอกอยู่นะบิดหมดปอกนะที่นี้ก็คือประมาณว่ายังเติมเรื่อยๆอยู่นะยังเมาเรื่อยๆอยู่ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเปิดงานวันที่16 17นะบางท่านก็อาจจะเปิดงานวันที่18 19อะไรก็ว่าไปนะครับก็ยังเติมอยู่นะครับ ก็ว่ากันไป นะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับนะ ดูแลสุขภาพด้วย ทำไมเขามองรถเราแปลกๆวะ <laughs> นะครับบางท่านก็บางผมเห็นข่าวนะครับ บางพื้นที่ก็มี ต่อยกันบ้างทะเลาะกันบ้างนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับนะก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ก็คือก็อย่างว่าเลยนะเทศกาลมันก็มึนเมาอ่ะครับ ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ เล่นได้นะครับ เล่นได้แต่ก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ การมีเรื่องนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดสนุกซะก่อน นะครับ บางท่านก็ต่อยกันถึงขั้นกับเข้าโรงพยาบาลนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ก็ กินเหล้าเนาะกินเหล้าก็สนุกกันนะผมก็เข้าใจอยู่ นะก็เปิดเพลงตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันนะ นั่นแหละนะครับนะยังไงก็ ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับนะขึ้นรถขึ้นลานะรถลาม้าช้างนะครับ เดินทางปลอดภัย นะครับนะสำหรับผมก็ ไม่มีอะไรเยอะครับ แค่มาพูดคุยเฉยๆนะครับ แค่มาพูดคุยนะครับนะคลิปมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับนะก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านFC ทุกคนนะครับ พี่ๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ชอบที่ถูกใจนะครับนะยังไงก็ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับนะ นะครับฝากคอมเมนต์กันด้วยนะชอบไม่ชอบยังไงนะพี่นะก็ถ้าพูดคำไหนนะครับการกระทำอันไหนที่ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามนะครับ ที่ไม่เหมาะสมนะที่ไม่สมควรนะผมก็ต้องขออภัยนะครับ พี่ๆทุกท่านหรือน้องๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมนะครับนะ ก็ อย่าถือสาว่าความกันนะพี่นะบางครั้งอาจจะพูดพลั้งปากออกไปอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับนะก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็ยังไงเจอกันคลิปหน้า นะครับ เที่ยวให้สนุกครับผมสำหรับใครที่ยังเที่ยววันไหลอยู่สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ